ลูกนี้ครับดูครับจะติดกี่ใบ เข้ามา จุกขึ้นมาโอ้โหสลับไปก่อนครับผมใบแรก เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปไม้เมื่อกี้ผมทางด้านทีมของ มดท่าทรายได้แต่ไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ แต่ไม้นี้เนี่ยโยนแก่นเกินระยะนะครับฝ่ายตรงข้ามสามารถจับแก่นวางในระยะที่ตนเองอยากจะเล่นครับผม จบครับ ตึบ โอ้โหใบนี้เคมาใช้ครับ drop ขึ้นมาคุมเซิร์นเลยแก่นประมาณเมตรหนึ่งฮะ เรามาดูครับพี่มาครับมือขึ้นของนั่นอัสสัมชัญเข้าวงมา ลูกนี้ drop ขึ้นมาอ้าวครับอยู่ในโซนหน้าแก่นแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ เอาครับลองดูครับลูกนี้ครับ เข้ามาครับ ลูกนี้ จกมาโอ้โหแล้วใส่คาไปครับใบนี้ โอ้โหกองเชียร์ข้างสนามนี่อย่างเยอะเลยนะครับผม มีทั้งมดท่าทรายแล้วก็อับสำชัญครับผมนะ นี่ จบขึ้นมาครับโอ้โหอ้าวครับแล้วลูกนี้ขึ้นมาเปลี่ยนอีกหนึ่งใบครับ ลูกนี้เข้าวงมาครับ ทางด้านทีมของ มดท่าทรายครับ เกมมือตีของมดท่าทรายลูกนี้ จบมาแล้วติดโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยครับอย่างนี้ จบขึ้นมาครับตอบโอ้โห นี่ครับ ไม้ที่สองเนี่ยสำคัญควรจะได้แต้มด้วยนะครับ แต่ใช้แบบ ลูกจินตนาการดึงดึงวิญญาณครับผมแก่นขึ้นไปเสียสามครับผม จากนั้นก็เสียศูนย์มาตลอดจนถึงสิบศูนย์เนี่ยครับนะ โอ้โห แข่งที่ประเทศไทยไหมครับไลฟ์ดิเทปครับเนี่ยดึกจัง เอาตอนนี้พี่กี่โมงครับตอนนี้ของผมตีหนึ่งสองนาทีครับ <laughs> สดไหมครับพี่ จกขึ้นมาโอ้โหตีติดเหมือนกันครับผมนะ โอ้โหใบนี้ฮะ จกมา ตั้งโอ้โหเราติดเลยฮะ เอาครับเราดูครับลูกนี้จะทำยังไงครับทางด้าน ทีมของมดท่าทรายครับ เกมครับลูกนี้คือตีของมดท่าทราย เข้ามาครับ นี้ จกมาโอ้โหตีโดนเหมือนกันครับผมแต่เป็นการขยายโซนด้วยฮะ ดูภาพช้าครับผมใบนี้ จกขึ้นมา ตึ้งโอ้โห เอาครับลูกนี้ครับทางด้านมดท่าทรายจะต้องขึ้นมา คุมโซนอีกสักหนึ่งใบครับทางด้านเขมหาชัยเข้าวงมา ลูกนี้โอ้โหตีเลยโอ้โหลูกนี้ กะปิดเกมเลยนะครับถ้าโดนลูกนี้ไปเนี่ย ลูกนี้ครับทำไงครับเขมาชัย นี้ จบครับ ตึบ อยู่ไหมฮะ ต้องวัดก่อนนะครับ เอาครับโอ้โหเอาครับถ้าอยากจะ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งก็ต้องเสี่ยงเอาครับผมนะ อยากได้แต้มเยอะๆก็ต้องวัดใจกันเอาครับผมลูกนี้พี่โอ๊ตพังงาครับเข้าวงมาครับ เหมือนจะตีไล่เลยครับ ลูกนี้ครับดูครับจะติดกี่ใบ เข้ามา จุกขึ้นมาโอ้โหสลับไปก่อนครับผมใบแรก โอ้โหตีดีๆครับผมใบนี้ฮะ จกขึ้นมา ปัก เนาะเลยครับผมใบนี้ ลูกเมื่อกี้สีอะไรครับผมนะเปลี่ยนสีไปเลย เอาครับลูกนี้จะซ้ำอีกหนึ่งใบโอ้โหตีโดนรับเท่าไหร่ครับเนี่ย ลูก หลายลูกมากจนผมงงครับลูกใครเป็นลูกใครไม่รู้แล้ว ลูกนี้ จุกขึ้นมาโอ้ยหนึ่งสองสามนี่ใช่แน่นอนนะครับ